สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นี่ครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะมาเปิดรถ ของ มันอ่านว่าอะไรวะแป๊บนึงนะ มันอ่านว่าอะไรนะผมขอแปลก่อน
Volkswagen, Volkswagen.
Volkswagen นี่ครับผมก็เป็นรถ ที่เข้ามาใหม่ในเป็นรถของมิลาโดนะเพราะว่ามิ ลาโดจะไม่ค่อยมี skin เลยนะคนแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้คือโปรงทาง Richman Shop นะครับเติมตอนเนี้ย700 บาทขึ้นไปนี่มีโปรโมชั่นเขาเรียกว่ารับโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะคนใครอยากได้ก็เติมทาง Richman Shop นะซึ่งเว็บไซต์ทาง Richman Shop เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเติมปุ๊บเนี่ยได้ Richman Coin นะเอาไว้ลดในการเติมครั้ง ถัดไปเนี่ยสูงสุด 25% เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีบริการผ่อนสูงสุด10 เดือนทาง Richman Shop ด้วยทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยใครอยากเติมก็ผ่านทาง Richman Shop นะครับหรือว่า Line เป็น @richmanshop นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มรถนี้กันนะมันเหมือนรถเต่าไม่ก็รถแบบ มันคือรถเต่าเลยนะถ้าเกิดพูดตรงๆนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเรื่องระยะความยาวรถ <laughs> มันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะรถมันค่อนข้างที่จะดูแบบตัวเล็กมาก ซึ่งวันนี้ผมจะสุ่มประมาณ 10,000 UC พอนะไม่สุ่มเยอะสุ่มนิดเดียวพอนะปะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมสุ่มเลยก็แล้วกันนะก็พยายามอย่าให้มันออกเร็วเกินเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วเกินไปนะไปสุ่มกันต่อแต่รู้สึกผมน่าจะสุ่มไม่เกิน2 นาทีได้สุ่มอย่างนี้เนี่ย โอ้ได้เหรียญนะซึ่งถ้าเราแลกเหรียญเราจะแลกทั้งหมดโอ้700 กว่าเลยเหรอ ถือว่านั้นอยู่นะมา ที่ผมสุ่มเพราะว่าผมไม่มีรถนี้นะครับทุกคนซึ่งไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ผมเบาเสียงก่อนกลัวเสียงมันดังเกินไป โอเคมาทุกคน โอ้โหรู้สึกเริ่มเกลือละไม่แน่ใจว่าสตรีมเมอร์ ได้หมวกมาแล้วหมวก ไลคอนี่ครับผมโอเคก็ถือว่าโอเคนะแต่ผมก็ไม่น่าจะใส่นะ รู้สึก เกลือนิดหนึ่งละเราเริ่มมาที่ 5,000 UC แล้วนะครับ เราได้แว่นตา ผมไม่ต้องการแว่นตา เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนขออนุญาตเก็บก่อน เราจะได้รู้นะว่ามันอีกกี่เหรียญ โอเคสุ่มต่อนะครับทุกคน ว้าวได้เครื่องประดับซูมมิ่ง ว้าวได้ชุด Midnight Assassin แต่ยังไม่ได้ลดเหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไรมาสุ่มกันต่อนะครับ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่าอุ้ยยังไม่ได้ฮะผมรู้สึกเริ่มเกลือละเอาแล้วทุกคนใครมี trick อะไรไหมผมว่า <laughs> ผมเริ่มเกลือแล้วมาเข้ามาใหม่ดีกว่าสุ่มอีกรอบนะครับแบบไม่ให้มันรู้ตัว โอ้โหได้ซ้ำกันเยอะมาก โอ้ my god ทุกคนผมมีโอกาสแค่ประมาณ7 รอบได้มั้ง ชิปละ มันไม่ได้จริงเหรอฮัลโหลเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันออกยากขนาดนี้เลยเหรอรถนี้ ไม่ใช่แล้วมั้ง เดี๋ยว เอ้ยทุกคนผมไม่ได้จริงเหรอ 10,000 UC เฮ้ยไม่ใช่แล้วอีก2 รอบนะถ้าไม่ได้คือผมไม่เอาจริงๆนะเพราะว่าเราเก็บไว้เปิดอย่างอื่นบ้างนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ย ไม่ได้จริงเหรอ โอ้โห ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้เลย <laughs> ชิปหายละ ไม่ได้แบบ ไม่ได้จริงๆอะ เวรกรรมแล้วทุกคน ผมไม่ได้จริงๆอ่ะ เราเปิดอีกสัก2รอบนะ ถ้ามันแลกทั้งหมด 720 เอาแค่แลกได้พอ ผมขอแค่แลกได้ก็พอแล้วนะครับไป720 ผมว่าเกินงบแน่เลยวะ รอบนี้สุ่มแปลกๆ โอ้โห อีกรอบเดียวนะ ได้แค่รอบเดียวเราต้องพอละ โอ้โห เกินงบมาก เกินงบมาประมาณ <laughs> โอ้โห ไม่ได้เลย ถามจริง ทุกคนโคตรเกลือเลยอ่ะ เอาสีไหนดี เอาสีชมพูแล้วกัน สีชมพูมันน่ารักกว่า มันแบ๊วกว่า โอ้โห โคตรเกลือเลย โอเคมาครับทุกคนก็เราได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จริงๆเขาก็ส่งมาแหละ ของ อันนี้เป็นรถ โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งไปเลยก็แล้วกันนะครับ ชุดไม่คุ้นเลยนะ <laughs> ใส่ชุดนี้ เอาตรงๆ ก็จะมีอยู่2 skin นะครับ ของรถนี้แล้วก็รถมิลาโดนะครับ
Defend the mark.
มิลาโดแทบจะไม่มี skin เข้ามาเลยนะ นี่ โอ้โห ทุกคนรถน่ารักมาก อันนี้แบบ มันดูไม่ <laughs> มันดูไม่เหมือนรถเร็วแล้วอะพอแบบมันกลายเป็นรถนี้นะครับ ผมรู้สึกมันกลายเป็นรถเด็กไปแล้ว <laughs> โอเคมาเดี๋ยวดูอีก อันนี้คือรถที่เป็นครบรอบหนึ่งปีนะ อันนี้ผมว่ามันก็สวยนะ ถ้าพูดตรงๆ มันมีไฟข้างหน้าด้วยนี่แหละ เท่มากจ้าบ แล้วก็อีกคันหนึ่งครับมา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า โอ้โห อันนี้คือเหมาะกับรถเต่าจริงๆนะ เพราะรถมันช้ามากอะ ผมพูดตรงๆ โอเค แล้วก็อีกลายหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มา อุ้ยน้องน่ารักมาก ทุกคน อันนี้น่ารักจริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่น น้องน่ารักมาก นี่ทุกคน แต่รถนี้น่ารักมากทุกคน ก็ลองไปสุ่มกันได้นะ ถือว่าคุ้มนะครับ มาแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพิ่งทำคลิปสุ่มเลยบอกเลยว่า ไม่ได้ทำนานและอยากได้รถนี้นะ เพราะมันไม่มี skin เลยในคลังผมนะ มาเลยครับทุกคน บ๊ายบาย